รายการพิเศษช่วงนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาปัตตานีครับเป็นการเติมชีวิตใหม่ให้สำหรับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จากผืนนาแห้งแล้งครับสู่ต้นแบบเกษตรกร ต้นแบบเกษตรสมัยใหม่นะครับสร้างความมั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็หวังว่านะครับจะจับต้องได้นะครับโดยเรื่องนี้น่าสนใจอย่างไรติดตามได้จากรายงานพิเศษครับ
โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาปัตตานี หรือที่รู้จักในชื่อเขื่อนทดน้ำปัตตานี เป็นโครงการขนาดใหญ่ของกรมชลประทาน ตั้งอยู่ที่ตำบลตาเซะ อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา อาศัยแม่น้ำปัตตานีเป็นลำน้ำสายหลัก ความยาวประมาณ สองร้อยสิบ กิโลเมตร มีความจุเขื่อน เจ็ดจุดแปด ล้านลูกบาศก์เมตร เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด และแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ทั้งนี้เพื่อกระจายน้ำไปยังพื้นที่เพาะปลูก และชุมชนระบบคลองส่งน้ำหลัก ฝั่งซ้าย ฝั่งขวา และคลองแยก ในจังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาส
เขื่อนทดน้ำปัตตานีนะครับ มีความจุอยู่ประมาณ เจ็ดจุดแปด ล้านลูกบาศก์เมตรครับ ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด แล้วก็ แล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบสาม ทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์ ทั้งหมด ห้าด้านนะครับ ก็คือสามารถที่จะ ทดน้ำ ในลำน้ำปัตตานีนะครับ แล้วก็ ส่งน้ำให้กับ พื้นที่รับประโยชน์ทั้งสองฝั่งของแม่น้ำปัตตานี เพื่อที่จะ บรรเทาอุทกภัย ก็ก็ส่วนใหญ่พื้นที่ที่จะช่วยบรรเทาอุทกภัยก็เป็น ลุ่มน้ำ พื้นที่ของลุ่มน้ำปัตตานีตอนล่าง เพื่อประโยชน์ในการอุปโภคบริโภคนะครับ หรือการประปาในเขตจังหวัดยะลาและจังหวัดปัตตานี เพื่อประโยชน์ในการ อุตสาหกรรมนะครับ ทั้งในจังหวัดยะลาและจังหวัดปัตตานี นะครับ เพื่อการผลักดันน้ำเค็มแล้วก็รักษาระบบนิเวศนะครับ ก็มีทั้งหมดประโยชน์ก็ทั้งหมด ห้าด้าน
โครงการนี้ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในหลายพื้นที่ หนึ่งในนั้นคือ บ้านกูแบศรีรา ตำบลลำกอ อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี ที่วันนี้กลายเป็นต้นแบบการพัฒนาภาคการเกษตรสมัยใหม่ ด้วยการสนับสนุนจากสถานีทดลองการใช้น้ำชลประทานที่ เจ็ด ปัตตานี ภายใต้การกำกับดูแลของกรมชลประทาน บ้านกูแบศรีราจึงได้จัดตั้งกูแบศรีราโมเดลขึ้น เพื่อเพิ่มผลผลิตข้าว ส่งเสริมการทำเกษตรสมัยใหม่และพัฒนาแนวทางเกษตรอัจฉริยะ นำไปสู่การเพิ่มรายได้ของเกษตรกร และการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน
สถานีทดลองการใช้น้ำชลประทานที่เจ็ดปัตตานีนะครับก็เป็น หน่วยงานในกรมชลประทานครับก็ได้เข้ามาดูแลเรื่องการนำน้ำชลประทานเนี่ยครับไปใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับแล้วก็ เทคนิคต่างๆในการให้น้ำชลประทานเพื่อให้ เกษตรกรนะครับได้รับผลผลิตที่ดีที่สุดนะครับก็เราเข้ามาถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับแล้วก็มาร่วมกับเกษตรกรจัดทำเป็นแปลงสาธิต นะครับแล้วก็ โดยมีแนวคิด ของพื้นที่บ้านกูแบศิลาเองก็คือกูแบศิลาโมเดลนะครับก็คือต้นแบบการเพิ่มผลิตภาพการใช้น้ำชลประทานของข้าวนะครับ
ในอดีตกูแบศรีราเคยประสบปัญหาดินเปรี้ยว ทำนาได้เพียงปีละครั้ง แต่ปัจจุบันด้วยความมุ่งมั่นของชาวบ้านและการสนับสนุนที่ต่อเนื่อง พวกเขาสามารถทำนาได้ปีละสองครั้ง มีรายได้ที่มั่นคง และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ค่ะกูเบซีราเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันเป็นที่ลุ่มค่ะ ซึ่งกูเบซีราจะเป็นแอ่งกระทะ น้ำจะไหลมาจากตำบลเขาตูมบ้างตำบลทุ่งยางแดงอำเภอทุ่งยางแดงบ้าง ก็เป็นตรงนี้จะเป็นพื้นที่รับน้ำแล้วก็มันจะมีโครงการชลประทานเข้ามาค่ะ มาขุดมาขุดมาทำคลองไส้ไก่เพื่อที่จะให้เกษตรกรสามารถทำนาได้ เพราะว่าเมื่อก่อนเกษตรกรที่นี่ทำนาได้ปีละหนึ่งครั้ง แต่ตอนนี้เกษตรกรสามารถทำนาได้ปีละสองครั้งค่ะเราเป็นพื้นที่ที่ว่ามีน้ำใช้ตลอดปี เพราะว่ามีชลประทานเข้ามาส่งเสริม แล้วก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการซื้อข้าวมากิน ไม่ต้องไปหาข้าวมาจากข้างนอก เราก็สามารถผลิตข้าวเอาไว้กินเองได้ค่ะ
จากสายน้ำที่หล่อเลี้ยงสู่ชีวิตใหม่ที่เบ่งบาน โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาปัตตานีไม่ได้สร้างเพียงแค่เขื่อน หากแต่ได้ร่วมสร้างอนาคตให้กับชุมชนชายแดนใต้ ผ่านแผนเสริมสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน โดยดำเนินการเสริมสันสปินเวย์หน้าเขื่อน ขุดลอกเพิ่มความจุน้ำอีก แปดจุดห้า ล้านลูกบาศก์เมตร และจัดตั้งเครือข่ายองค์กรผู้ใช้น้ำ เพื่อยกระดับการบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ นำพาความมั่นคงความเจริญและความยั่งยืนสู่ชีวิตของผู้คนอย่างแท้จริง สุริยานกแก้วถ่ายภาพ ปิยดา ชยานัย ทีมข่าว nbt ภาคใต้ รายงาน